สายเชียร์ว่าไงครับสายเชียร์
กับผมจนเครียด กินข้าว
ข้าวคลุกปลาทู คนกินข้าวกับแจ่ว เอาไปของมึง แบ่งให้น้องๆกิน นี่ ทางนี้ กินให้เป็นระเบียบเรียบร้อย มีน้อย พรุ่งนี้ไม่ได้เจอกันแล้วเว้ยไปทำงานแล้ว หลังจากวัวไปผูกแล้วครับเราก็มาหาเก็บผักเก็บหญ้า ตามสวนชาวบ้านนี่นะครับปฏิสัมพันธ์เนาะ วันนี้เก็บผักอีตู่ครับกับมะละกอ ไปนึ่งปลาดุกกำพร้านะครับปลาดุกกำพร้า น่าสงสารเขาครับเราต้องนึ่ง จิ้มน้ำพริก นี่ผักอีตู่นะครับ เก็บเก็บตอนที่เจ้าของเขาไม่อยู่ครับ เขารดน้ำไว้อย่างดีแล้วเราก็ มาเก็บได้เลย นี่ครับ เดี๋ยวก็ไปกินน้ำเย็นบ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ น้ำเยอะครับอย่างละเล็กน้อย นุ่นพริกครับ รอต้นพริกใหญ่ให้เราค่อยมาเก็บ อันนี้ขโมยมะละกอครับ ใช้คำว่าเก็บเอาครับมันดกเกินไปต้นมันจะหัก เราก็ต้องเก็บเอาไปนึ่ง เล็กน้อย เราขายถุงละ สิบ บาทครับ มองซ้ายมองขวาให้ดีเข้ามามันไม่มีคนนะแล้วมีพยาน เราเก็บเลย ครับเนี่ย เด็ดให้เห็นนะมันนาน ในพริกครับมันโตเมื่อไหร่ก็เสร็จเรา มาดูว่าได้อะไรบ้าง ครับผักหญ้านี้ก็เก็บมาจาก ชาวบ้านนั้นนะครับ มีถั่วนิดหน่อยแล้วก็ ผักขม นี่ครับแค่นี้ครับ กรู ให้อาหารน้องแมวเสร็จ เราก็นี่ครับเตรียมอาหารให้ตัวเองเป็น เมนูวันนี้ก็ปลาดุกโทนนะครับนึ่งจิ้มแจ่วก่อนไปขึ้นเขาครับ ทีนี้เราจะถ่ายก่อนขึ้นเขาหนึ่งวัน ก็อาจจะลงก่อนลงหลังก็แล้วแต่ครับความสะดวก นี่ผักหญ้าที่เก็บมากองอย่างนี้นะครับโอเคครับ จัดไปเลย ตะไคร้ใบกูดครับกลิ่นดับคาวเนาะ ลองก้นหลุมครับก่อนที่จะใส่ปลาดุกลงไปปลาดุกผมก็หมักแค่เกลืออย่างเดียว ไม่มีอะไรมากมายหอมเทียมหมดก็เนี่ยครับใช้ได้เหมือนกัน ก็นำปลาดุกโทนใส่ลงไปครับ แล้วเราก็จะนึ่งความหอมนะพร้อมกับผัก ที่เราต้องการนะครับผมใส่ไปลงไปครับ ผมก็จะใส่ถั่วฝักยาวที่สุกยากผักโขมลงไปเลยนะครับพวกผักตำลึง ผักอีตู่เดี๋ยวใส่ปิดรายการครับ จุกกู้ไปเลย เฮ็ดเพื่อน แก๊สของเราก็ สักครู่ครับค่อยใส่ผักลงตามลงไป ตืดอันนี้หมดแล้ว หยุมใส่เลยครับผักเข้าไป ได้ที่ไม่ได้ไม่รู้ครับ หิวข้าวแล้วจ้า โปะใบมะกรูดไปอีก ตำลึงลองกับ โปะผักตู่เข้าไปตำลึง นี่ใส่ไปได้ไหมไม่ได้นะ ผมไม่ใช่คนติดเหล้านะผมจ่าสด โอเคครับสุกแล้วก็เทครับจัดกับน้ำพริกถ้วยเก่า อืมบลู นี่ครับหอมหวนชวนดมจุกลู น้ำพริกเก่าไม่เก่านี่ต้องมีหนอนนะครับ ถ้ามีหนอนนี่ถือว่าผ่าน นะจ๊ะ นี่ครับกินกับผักลวกปลาดุกโทนนึ่ง ครับจัดกับน้ำพริกถ้วยเก่าเลยครับ เก่าไม่เก่ามีหนอนไต่ยึกๆอยู่ครับหนอนปลาแดกดีต้องมีหนอนครับถือว่าเป็น ธรรมชาติจริงไม่มีสารเคมีนะครับผม ก็กินกันครับก่อนไปทำงานกินง่ายๆครับ โอเคดูแลรักษาภาพนะครับเพื่อนๆทุกลูก